สวัสดีครับมาพบกับน้าจุ๋ยเช่นเคยนะครับอ่าสำหรับวันนี้ก็จะมา สอนเกี่ยวกับการใส่เครดิตในคลิปวิดีโอของเรานะครับด้วยโปรแกรม inshot นะครับ อ่า คือถ้าเราทำคลิปวิดีโอเนี่ย หลายๆคลิปนะครับบางทีเราก็ห่วงเรื่องเขาเรียกอะไรนะเรื่องลิขสิทธิ์นะครับเราอยากจะใส่ อ่าลายน้ำของเราเครดิตเขาเรียกลายน้ำเครดิตอะไรก็แล้วแต่เรานะครับอ่า จะใส่ยังไงดีอะไรผมก็แนะนำ inshot นะครับเพราะว่ามันใส่ง่าย อ่าแล้ว inshot ก็เป็นโปรแกรมฟรีนะครับอ่าสำคัญก็คือเป็นโปรแกรมฟรี อ่า หนึ่งนะครับเดี๋ยวผมเลือกอัตราส่วนก่อนต้นฉบับภาพ อ่านะครับเวลาใส่นะครับเราก็เลือกที่ตัว ตัว T นะครับหรือตัวหนังสือนะครับอ่ากดเข้ามาหนึ่งครั้งปั๊บเข้าไปพิมพ์เข้าไปเลยนะครับอย่างผมอะไรน้าจุ๋ย นะจ๊ะผมก็พิมพ์ไปน้าจุ๋ย Photo น้าจุ๋ย นะครับ Photo อ่า Photo ปั๊บแล้วก็ปรับขนาดตัวอักษรเรา ด้วย inshot ในรับเราปรับขนาดปุ๊บเราอยากจะให้มันอยู่ตรงไหนเราก็ว่ากันไปนะครับปึ๊บ อ่าจะอยู่มุมไหนก็ แต่เวลาใช้ไอตัวมือถือก็จอมันเล็กนะครับแต่สายตาไม่ดีผมก็จริงๆผมก็ชอบในทำในคอมมากกว่า แต่ในคอมบางทีมันก็ลำบากนะครับเราไม่ได้ ต้องดึงไปดึงมาดึงย้ายวิดีโอย้ายไฟล์นะครับลำบาก เราก็เอามานี่ครับง่ายดีแล้วก็ตั้งได้นะครับอ่าตั้งได้ว่าจะเอาเป็นสีอะไรพวกนี้ก็ธรรมดานะไม่มีอะไร อ่าเอาสีเหลืองแล้วกันนะพื้นมันสีแดงมันจะตัดตัดกันหน่อย นะครับอ่าเสร็จแล้วเนี่ยมันตัวมันจะขึ้น layer ของตัวอักษรขึ้นมานะครับให้เราแตะไปที่ไอ อ่าเครื่องหมายอะไรนะเครื่องหมายทางขวานะครับปั๊บเข้ามาหนึ่งครั้งแล้วก็เลือก สิ้นสุดวิดีโอปั๊บอ่า แต่อีกทีก็ได้นะครับการเริ่มต้นวิดีโอ แค่นี้นะครับก็คือเราเราไปแตะตรงไหนก็ได้นะครับเราก็ไปเริ่มตรงเนี้ยอ่าแตะตรงนี้เพื่อให้ไปเริ่มต้นนะครับปั๊บ แล้วก็แตะตรงสุดท้ายนะครับเพื่อให้ไป ท้ายสุดของคลิปอ่า ง่ายนะครับสิ้นสุดวิดีโอไหมครับมันก็จะไปท้ายสุดของคลิปแล้ว ซึ่งต้องยอมรับเลยว่ามันเป็นง่ายนะครับสำหรับคนที่จะทำไอ้พวกนี้ เห็นไหมครับตัว
ทีมันก็น่ารำคาญเหมือนกันมันก็
ตัว ลายน้ำของเรานะครับก็จะอยู่มุมขวาให้เราแล้วแต่อยู่มุมนะครับเราเลือกเองได้นะครับตัวนี้ อ่าแล้วก็ไปแก้ไขได้จะให้อยู่มุมไหนนะครับ แค่นี้เองครับง่ายๆแล้วก็ export ออกมามันก็จะมีเรียบร้อยแล้วนะครับก็ น่าจะเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆนะครับที่ อยากจะใส่พวกลายน้ำใส่พวกเครดิตของตัวเองในคลิปนะครับเพราะว่า เรารู้อยู่ว่าในโลกดิจิตอลเนี่ยมันก็มีการละเมิดลิขสิทธิ์กันเยอะนะครับบางคนก็แอบดูดคลิปเราไปใช้งั้นๆน่ะผมก็เจอนะครับ อ่าไปดูดไปตัดไปต่อไปใส่คลิปตัวเองแบบไม่ลงทุนเลยนะครับไปเอาชาวบ้านเข้ามาอ่าเราก็มาแต่ถามว่าเราเก่งก็อาจจะขอบไปลบได้นะแต่อย่างนั้นก็ใส่ไปให้มันลำบากนิดนึง นะไม่งั้นไม่มาดูของเราง่ายๆกันเกินไป อ่าสำหรับคลิปนี้ถ้า มีประโยชน์นะครับสำหรับท่านก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องน้าจุ๋ย Photo ใน YouTube Channel และในแฟนเพจน้าจุ๋ย Photo ด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ลาแค่นี้ สวัสดีครับ